เอาแล้วครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูปืนนี่เลย G36 นะครับผมทุกคนแต่ว่า G36 เนี่ยมันจะเล่นได้2โหมดก็คือโหมดจู่โจมแล้วก็โหมดระยะนะครับผมเราจะเล่นโหมดจู่โจมเป็นหลักนะครับผมและเราจะใช้ skill ของเจ้าลอล่านั่นเองนะครับผมที่ช่วยมันแม่นยำเวลาขึ้น scope นะครับผมต้องการปืนที่มันยิงรัวยิงเร็วไงผมทุกคนนะ แล้วมันต้องยิงโดนด้วยก็เลยใส่ลอล่าเข้าไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะผมและมันจะ god แค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมมันเลยนะครับผมทุกคนไปไหนดีอะเราต้องแยกกันลงสักหน่อยจะได้หาปืนได้ไวอะเดี๋ยวเราหา G36 นะครับผม เราจะเอาจริงแล้ว โชว์ให้เขาเห็นว่า G36 จู่โจมใส่ลอล่ายังตึง
พี่ผมได้แล้ว
เฮ้ยเอามา
เฮ้ย
ไปฆ่ามัน
<laughs> เดี๋ยวมันเมื่อกี้อีกนะไปฆ่ามันอีก
โทษทีเดี๋ยวหาเกาะก่อนก็ได้งั้น เอ๊ะเฉาอยู่ไหนวะ
ผมอยู่นี่เลยไอ้ฝั่งลงสีอะพี่
อ๋อโอเคได้น้องพี่ มาแล้วครับผม G36 ของเรานะครับผมนี่กระบอกเดียวพอ กระบอกเดียวทั้งเกมเลยอะไรไม่ต้องเก็บไปเยอะหรอกครับผมมันรกครับผมเอาแค่กระสุนพอที่เราต้องการเนี่ยแต่ประเด็นคือถ้าเรายิงพลาดเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลยนะในการเติมกระสุนเนี่ยคือกระสุนมันลั่นเร็วแบบเร็วมากๆอ่ะแล้วกระสุนมันน้อยด้วยอ่ะอุ้ยเข็มชุบ2อันนะพี่เฉาคนละอันมาเร็ว
พี่ไม่ได้เอา skill ไอ้นั่นมาเหรอใจอะพี่
เฮ้ยก็ได้เฉา อุ้ยผิดอัน
โดน60พี่
น็อก ทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ
พี่ไม่ได้เอา skill เติมกระสุนมาเหรอพี่
ไม่ โน มันแค่30นัดมันเสียเวลา พี่ว่าลงสีน่าจะมีคนนะไปดูปะ
อ๋อใช่ อันนี้พี่
อาจจะไปตี้มันหรือเปล่ากระสุน259หมดไวผมบอกให้มันเหมือนเป็นอารมณ์เราเล่นปืนชาร์จเลยพอเราเล่นหมดจู่โจมนะครับผม แต่ถ้าใส่ล้อล่าเข้ามาคือมัน
เหมือนเล่น MP อะพี่
ใช่แล้วยิ่งเราใส่ล้อล่าเข้ามาขึ้น scope อีกโอ้โหแล้วโดนแบบทุกเม็ดอะ
ผมเอง
เกือบแล้วเกือบแล้วพี่กำลังจะยิงแล้วทีมตัวเองนี่ก็ไม่เว้นนะพี่บอกไว้ก่อนอย่ามาอ้อนวอน
มีคลิปอัพปืน
อัพได้ปะล่ะปืนพี่อะ พี่ว่าเราไปล่าคนเลยไหม แต่พวกเราต้องมาฟาร์มอยู่มันเสียเวลาหรือเปล่า
ไปเลยไปเลย ไปฟาร์มคนเนี่ยไป
ถ้ามันตัวตึงนะเว้ย
กระสุนไหมพี่
ไม่ต้องละ469เดี๋ยวไปเก็บจากศพข้างหน้าเอา อุ้ย45คนเลยอะเกมเนี้ย
นัวนัวนัวไปพี่ไป
เราต้องเอาดีๆเราต้องตั้งใจเล่นแล้วนะเราไม่เอาเมื่อกี้แล้วนะเราโยนกันเนี่ย รอลั่นสองถ้ามันมี skill ลั่นสองขึ้นมาหรือแบบเพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มแม่นยำอย่างเงี้ยจะโกงขนาดไหนน่า ไปดูลงสีป่ะเพราะว่าลงสีมันบินถึงนะ เอ้ยลงสี
ในเราเพิ่ง
เรา
ก็มา
ก็วิ่งไป
มาจากลงสี
อูเรือ
มาพี่
เราไปเอ้ยมันมีรถจอดมีรถจอด แสดงมันต้องมีแหละ
รถผมไงรถอบอ่ะ
อ้าวรถเองเหรอ
เดี๋ยวพอเจอผมว่านัว
39คนไปอยู่ขอบหมอกกันหมดเรื่องไงเนี่ย เป
ไม่ชัวร์ไปิ
ด
ได้ยินแค่เสียงอ่ะ
มันไม่เจอใครเลย เฮ้ยแต่วงอยู่ฝั่งนี้ว่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดักคาตูเลยเอ้ยไปดักไอ้บีมาก็ได้นะน่าต้องมาทางด้านพีคเพราะเมื่อกี้พีคโดดไปประมาณ 2-3 ตี้อ่ะ
โหลดตู้ก็ได้พี่
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเกาะสักตัวเลย
37 คนยังไม่ได้ซัดใครเลยผมทุกคนเฮ้ยเจอบีบาสกิมีคนมาแล้วทางไอ้นั่นขับรถมา รอรัวรถเลย โอ้โหโดนทุกเม็ดจริงๆ
นี่ อยู่ไหนวะข้างบนเหรอขึ้นจุดตรงเนี้ย
มานี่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 เพื่อนมานี่มานี่
มันบินนู่นโดดอยู่บนหลังคานี่เอาลงมาแล้วไอ้ดอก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 
โดนวิ่งไปแล้วอะ
ดาว
ฝั่ง
โอ้โดนทุกเม็ดอะ
เฮ้ยพี่ผมเจอกระบอกหนึ่งพี่
เอามาอยู่ไหน
นี่โกดังนี่
หยิบหมดแต่ผมอะ
ตรงขอไข่อ่ะพี่ตรงขอไข่อ่ะ
นี่ก็ G36 เหมือนกันในกระบอกหนึ่งโอ้ ไป ดักทางนี้แหละมันต้องมีคนขึ้นมาเว้ย
นี่หน้าผมเลยเนี่ยเต็มเลย
ชุดนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับผมซึ่งอันนี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยครับผมเป็นชุดเจ้าแมวเหมียวมันมาพร้อมกับกระบะซิ่งครับ
ตรงตู้ตรงตู้พี่ตรงตู้มีคน
โอเค
ดาว
ฝั่งบ้านพักคนชราก็มีนะ น้องหนึ่งหนึ่ง น็อกสองน็อกสองอุ้ย นี่จู่โจมระยะอย่างนี้เนี่ยนะ
Double kill. Triple kill.
ผมซ้ำให้
โอ้ระยะอย่างนี้โดนทุกเม็ดจู่โจมอะ รัวแรงเร็ว อย่างกับเอวผมเลย ที่เสียงรถสตาร์ท ชุบอยู่ น็อกหนึ่งโอ้โห
ยิงเลยยิงเลยพี่
สามตัวสามตัวสามตัวมาชุบเพื่อนอยู่
เป็นฮิวหมด
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ขับรถเครื่องหนีแล้ว
เยอะอะพี่
ใช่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 
Quadra kill.
วิตีหนึ่งนี้คนละตีกันนี้
น็อก
มันช้าแล้วพี่
อุ้ย
เจิมด้วยผมโดน
เอ็งอยู่ไหนนี่ ไปช่วยน้องเลยก็ได้ปะ
ฝั่งนู้น
สองตัวพี่สองตัวเด็
ตรงนี้มันน่าชุบไปแล้วโอ้โห
ไม่ทันป่ะ
มีตู้ม่วงอยู่เฉาเดี๋ยวพี่ไปชุบน้องตู้ม่วงมีเหรียญไหมขาด
โอ้
โอเคพี่
เหรียญนิดนึงอ่ะ
ผมมีปันหนึ่ง
โอเคพี่มีอยู่1,100อ่ะเฉาขับรถจิ๊บก็ได้นะไม่น่าทันวงอ่ะวงไกลมากอ่ะ ไม่งั้นวิ่งขี้แตกแม่
คนเต็มเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้คือตรงไหนอ่ะ
อ่าตรงเครื่องดีดอะ
เห็นแล้วแล้ว
ทางเครื่องดีดด้านบนอะ
เฉาลง เอาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ในบ้านมีตัวในบ้านมีตัว
ดาวดาวดาว
ระวังนะไอ้บ้านไม้ข้างหน้านี่มี
สวย
ตรงตู้ม่วงข้างบนมีจุดยิงขึ้นนะพี่เมื่อกี้
มี
เต็มเลยพี่โคตรนัวตรงไอ้ดอกอะ
ไปขึ้นได้ไปเลย23 คนอ่ะ เห็นแล้ว
บ้านไม้
อยู่บ้านไม้
วิ่งนอกหมอก
บ้านไม้
บ้านไม้
เอาเลยพี่พี่กล้าเข้าชาร์จเลย
พี่ก้าอยู่นี่นั่นมันมิสเตอร์ไฟสวยมิสเตอร์ไฟ
อ้าว
ไม่ก็เถอะพี่วิ่งเข้าไปชาร์จเลยพี่
ดาวพี่ดาว
อยู่นอกมองผมรู้ยิงน็อกไปหนึ่งแต่ต้องเข้าวง
ไม่มียาเข้าวงก่อนแล้วกัน
พี่ดันตู้ม่วงยิง สองตัว
ปืนนี่ข้อเสียเดียวคือกระสุนไม่พอ ล็อกหนึ่ง
หน้าผมเลย สองตัวน้องหนึ่ง
ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวจุบมิเตอร์ไฟก่อน
โอ้โหไม่ตายพี่ไอ้วอลเองสวย
กดอยู่กดอยู่กดอยู่ มีตัวแจมมาพี่ช่วยไม่ได้
มีตัวยิงจากสะพาน
ใช่
มันตายแล้วโอ้โหไม่ทันเนาะ
เชี่ยกระสุนต้องเยอะแยะไม่พออีก
ที่มีน้องหมอกอยู่อีกตัวหนึ่งอะขับรถ
แดงจัด
โคตรแรงโคตรรัวเนาะ
น้อง มาแล้วพี่หลังเรา
บ้านไหนมีตัว
บ้านไม้บ้านไม้ ยิงฟรีนะยืนนิ่งนั่นนะ เฮ้ยไม่ว่าทำเป็นพูดเดี๋ยวลองเลย
ใช่
ผมพูดเองอ่ะ
แม่เปิด skill ชุบอีก
เดี๋ยวยังเปิดวงชุบเลยอะ
บ้านไม้ข้างหน้ามี
ต้องเคลียร์เป็นจุดๆไปอะ
เนี่ยอยู่หลังไอวอลพี่สวย
สวย ตัวหนึ่งเจ็บจัด
มีอีกตัว อยู่หลังกล่องอะ
อุ้ย
โอ้ย
โคตรเอาอะป้าเห็นปะ
แค่ดูก็มันนั่นเนี่ย
เออโอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนี่นา ฝั่งนู้นก็ยิงกันแต่ไม่มันเดือดร้อนฝั่งนี้ว่ะ
โดนลูกหลงเลยอู้ไปดูดิดูจุดแดงในแมปอะ
ระเบิดไปหาพี่ก้า
เยอะจัด
ฝั่งนู้นยิงกันแต่เดือดร้อนฝั่งนี้
มีประตูวาร์ปอยู่
อ้าว โอ้ ซ้ายขวาเลย
ใช้กระบอกไหนอยู่วะเนี่ย
ขวาเจ็บ ขวาน่าจะโดนหลังยิง
โอเค
สวยแล้วตายไป
เออนู่นไปย้ายกันเหรอไอวอลเหลือง
น็อกน็อกน็อก
โอ้โห
ที่เราโดนซ้ายขวา
โอเค
ไหวไหวไหวขวาเหลือตัวเดียวปะ สองอู้ตามตัวเลยเหรอพี่นะ
ตามเอาสุดอยู่
ในบ้านวางกับระเบิด
ตัวนี้
พี่ยิงขวาแล้วผมดูซ้ายให้
โอเคขวาหมดแล้วเหลือซ้ายแล้ว
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอง
ซ้ายเจ็บ
ซ้ายพี่เองน้อง
อยู่ในบ้านแล้วพี่วิ่งเข้าบ้านไปมีกับระเบิดด้วยระวัง
โอเคโอเค พี่เอง
ไม่มีหมดละ
พี่จะเกิด รอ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 อย่างใจเย็นรออย่างใจเย็นเฉา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันโกง
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
แจ้งเจมเลยแจ้งเจม
แก้มือแก้มือ
พี่ปืนมันยังยิงไม่ได้ ฮิวยังฮิวไม่ได้
อุ้ย
ไอวอลผมหมดเลยด้วยว่า
โอ้ยเอาโอ้ยไอ้วอพังอยู่ๆเจ้าพันไอ้วอเอามันเจ้าเอามัน
มาแล้วมาแล้ว
ไอวอลหมดแล้วพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ้าเอามันเจ้าเอามัน เจ้า ลูก
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
เองทำได้ เข้าบ้านชุบได้ชุบได้ชุบได้
พี่คานพี่
มา
มาแล้ว
เอาไอ้เจ้า
พี่รอผมอยู่ไว้
ตอนนี้พี่มีอยู่
ไปพี่ก้าวิ่งไทยเลย
ไปเลยพี่ไอวอลผมไม่มีแล้วยาก็หมด
ไอ้กระสุนเหลือตามนัดแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กระบอกกระสุนเหลือ8
นี่
อ่ะตายอยู่นั้นแหละ
อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย ไอ้ตายตาย
เฉาไปตามมัน ไปตามมัน
วงบีบวงบีบ
บทจะตาย ก็ตายแบบโน่ๆเลย โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อ่ะพี่ก้าให้คะแนนเลยนะในส่วนปืนเนี่ยถามว่ามันแบบยิงดีขึ้นไหมใส่ลอร่าคู่กับการเล่นจู่โจมเนี่ยของปืน G36 เนี่ยผมว่าดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมมันทำให้ยิงเข้าตัวเนี่ยมากขึ้นนะครับผมทุกคนแต่ข้อเสียนะผมของการเล่นจู่โจมคือกระสุนหมดไวมากคุณต้องขยัน recheck แล้วก็ขยันเติมกระสุนให้ดีๆนะครับผมคือมันเป็นกระบอกที่ว่าคุณเล่นประชิดได้เล่นระยะไกลได้มีกระบอกเดียวผมมาเฟี้ยวได้เลยนะครับผมทุกคน ดูกระสุนนี่ผมเก็บมาอย่างเยอะผมทุกคน โอเควันนี้พี่ก้าขอตัวกลับลาเพื่อนไปแล้วเพียงแค่นี้นะผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยคลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ